เพียงแค่หายใจให้ถูก ใจก็จะกลับมาสงบได้อย่างน่าอัศจรรย์ วันนี้ช่องธรรมะวันวันขอชวนคุณมารู้จักกับเทคนิคการหายใจแบบ 4-7-8 วิธีเรียบง่ายที่แพทย์มากมายแนะนำเพื่อคืนความสงบให้กับหัวใจ และปลุกสมองให้กลับมาเป็นมิตรกับเราอีกครั้ง คุณเคยรู้สึกไหมว่า บางวันใจของเราเหนื่อยโดยไม่รู้เหตุผล ทั้งที่ไม่ได้ใช้แรงกายมากมายแต่เหมือนกับใจมันหายใจไม่ทั่ว จริงๆแล้ว แค่ลมหายใจก็สามารถเปลี่ยนสมองและอารมณ์ของเราได้อย่างลึกซึ้ง ที่มาของเทคนิคการหายใจแบบ 4-7-8 วิธีนี้เราเรียกกันว่าการกำหนดลมหายใจแบบ 4-7-8 มาจากคำสอนโบราณอยู่ในศาสตร์โยคะของอินเดีย ซึ่งภายหลังได้รับการปรับให้เข้าใจง่าย โดยดร.แอนดรูว์ เวล แพทย์ชาวอเมริกันผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์องค์รวม เขาพบว่าจังหวะของลมหายใจสามารถช่วยให้ระบบประสาทสงบได้ในเวลาไม่กี่นาที โดยไม่ต้องใช้ยาใดๆเลย ทำไมการหายใจแบบนี้ถึงได้ผล ทุกครั้งที่เราหายใจเข้า ระบบประสาทซิมพาเทติก ที่กระตุ้นร่างกายให้ตื่นตัวนั้นจะทำงาน และทุกครั้งที่เราหายใจออก ระบบพาราซิมพาเทติกที่ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายจะเริ่มทำงานแทน ดังนั้นการหายใจออกยาวกว่าหายใจเข้า จึงเป็นเหมือนการกดปุ่มพักให้หัวใจและสมอง เสียงหัวใจจะช้าลง ความดันจะลดลง สมองส่วนที่เกี่ยวกับความกลัวและความเครียดจะสงบลง งานวิจัยทางประสาทวิทยาหลายฉบับยืนยันว่า แค่ฝึกหายใจอย่างมีจังหวะสม่ำเสมอ วันละไม่กี่นาทีจะสามารถช่วยลดฮอร์โมนความเครียดอย่างคอร์ติซอล และเพิ่มคลื่นสมองอัลฟาซึ่งสัมพันธ์กับความสงบและสมาธิ นอกจากนั้นยังมีผลการวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่บอกว่าวิธีการหายใจแบบ 4-7-8 นี้ นอกจากจะช่วยคลายเครียดและช่วยให้นอนหลับง่ายขึ้นแล้ว ยังช่วยให้การทำงานของระบบทางเดินหายใจ ระบบทางเดินอาหาร ระบบหัวใจ และระบบหลอดเลือดอยู่ในสภาวะที่ผ่อนคลาย ทีนี้เราลองมาดูวิธีการฝึกหายใจแบบ 4-7-8 นี้กัน เริ่มต้นให้เรานั่งหรือนอนในท่าที่สบาย ปิดตาลงเบาๆ ปล่อยให้หัวไหล่และร่างกายส่วนต่างๆผ่อนคลายลง สูดลมหายใจให้ยาวขึ้นทางจมูก พร้อมกับนับในใจ 1 2 3 4 กั้นลมหายใจไว้เบาๆ 1 2 3 4 5 6 7 แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจทางปากดังฟู่เบาๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 แบบนี้นับเป็น1รอบ แล้วก็ทำซ้ำอีกครั้งหนึ่ง สูดลมหายใจเข้าอีกครั้ง นับ4ในใจ กลั้นเอาไว้ นับไปจนถึง7 ผ่อนออกช้าๆ แล้วนับ8 ทำต่อไปอย่างนุ่มนวล ให้จังหวะลมหายใจของเราเป็นเหมือนคลื่นที่เคลื่อนออกไปอย่างสงบ ทุกครั้งที่เราหายใจออก ก็ให้ปล่อยความกังวลออกไปพร้อมกับลมหายใจ ทุกครั้งที่หายใจเข้า ให้รับเอาความสงบกลับคืนเข้ามา มีความรู้ตัวอยู่กับลมหายใจ ทีละจังหวะ ทีละลม นับเป็น1รอบ ในช่วงแรกเราลองทดลองทำสัก4รอบ เมื่อฝึกคล่องแล้วสามารถเพิ่มเวลาให้นานขึ้น และสามารถทำได้วันละ 2-3 ครั้ง โดยเฉพาะเวลาก่อนเข้านอน หรือเวลาที่รู้สึกเครียด เรามาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งถึงประโยชน์ของการหายใจแบบ 4-7-8 1. ช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวล 2. ช่วยให้การทำงานของระบบทางเดินหายใจ ระบบทางเดินอาหาร ระบบหัวใจ และหลอดเลือดอยู่ในสภาวะที่ผ่อนคลาย 3. ช่วยให้จิตใจนิ่งขึ้น เหมาะกับการเข้าสมาธิ 4. ช่วยปรับสมดุลอัตราการเต้นของหัวใจ 5. ช่วยให้นอนหลับง่ายขึ้น 6. ทำให้สมาธิและความจำดีขึ้น เพราะสมองได้รับออกซิเจนมากขึ้น เมื่อเราฝึกบ่อยๆ เราจะเริ่มรู้ว่า สติอยู่ในทุกลมหายใจ ขณะที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ที่บ้าน ออกไปที่ทำงาน ยังไม่มีโอกาสไปเข้าคอร์สฝึกสติฝึกสมาธิ เราก็สามารถเริ่มต้นจากการรู้ตัวในลมหายใจที่เข้าออก เช่นนี้ใจก็จะสงบได้ในระดับหนึ่ง ลมหายใจเป็นเพื่อนที่อยู่กับเรามาตลอดชีวิต ในวันที่หัวใจสั่นไหว แค่กลับมาหายใจ ใจของเราก็จะกลับมาอยู่กับปัจจุบัน และพบกับความสงบที่แท้จริงอีกครั้ง ขอบคุณที่รับฟังธรรมะวันๆ และขอให้ทุกคนได้พาหัวใจกลับบ้าน ด้วยลมหายใจทีละหนึ่ง หลังจากนี้จะมีการทำคลิปนำหายใจแบบ 4-7-8 เพื่อให้เราได้ฝึกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ
เพราะการให้ธรรมะเป็นทานคือทานอันยิ่งใหญ่ หากธรรมะสั้นๆนี้เป็นประโยชน์หรือช่วยให้ผ่อนคลายใจได้บ้าง ก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยกัน ฝากกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ไปให้คนที่คุณห่วงใย เพราะความปรารถนาดีเล็กๆจากเราวันนี้ อาจเป็นแสงสว่างให้ใครได้อีกหลายคนเหมือนกันนะครับ